สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 5 มีนาคมครับผมโค้ชยอดครับแล้วก็ตัวเจลเจเนอไรนะครับวันนี้อย่าลืมนะครับมีข่าว ADP Non Farm ตอน 2 ทุ่ม 15 ซึ่งเราจะมีการเทรดสดชนข่าวกันด้วยแต่ก่อนที่ตลาดจะเปิดนะครับเรามาวิเคราะห์กราฟทองคำกันก่อนเรามาดูที่ Time Frame Day กันก่อนครับ Time Frame Day ในส่วนของตัว Trend Box เห็นว่าตั้งแต่ Time Frame M5 จนถึง Day นะครับมีสัญญาณ buy เข้ามาชัดเจนนะครับในส่วนของ Sto นะครับมีการตัดกันและกดลงนะครับแต่ว่าเห็นว่าตอนนี้ตรงปลายของตัว เส้น Sto เนี่ยเริ่มมีการโค้งตัดเข้าหากันนะครับ volume มีการทำ step ยกขึ้นนะครับมีโอกาสจะพลิกมาโซนฝั่ง buy นะครับส่วนราคาหลังจากที่ลงมาทดสอบแนวรับบริเวณกรอบกลางของตัว day นะครับราคามีการดีดกลับ rebound กลับไปซึ่งปัจจุบันเนี่ยยืนอยู่ในโซน 2900 นะครับราคาปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ 2910 นะครับไปดู time frame H4 กันครับ time frame H4 ตอนนี้ราคายืนอยู่ในกรอบกลางชัดเจนแล้วนะครับแต่ว่ากำลังพยายามจะกลับไปยืนอยู่ใน pivot เหมือนกันซึ่งถ้าเกิดราคากลับไปยืนใน pivot ได้เนี่ยเราก็เน้นมองหน้า buy ขึ้นไปนะครับเป้าก็คือ R1 R2 นะครับแต่วันนี้มี ADP Non Farm ราคามีโอกาสที่จะวิ่ง sideway นะครับอยู่ระหว่าง R1 กับตัวกรอบกลางได้นะครับมีโอกาสที่จะวิ่งรอข่าวออกนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นช่วง swing sideway นะครับระหว่างช่วงนี้นะฮะกรอบกลางนะครับ2890นะครับจนถึง R1 2826นะครับหรืออาจจะวิ่งอยู่ในโซน pivot กับ R1 นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับช่วงตลาดยุโรปเปิดเป็นยังไงแต่ว่าสัญญาณชัดเจนก็คือ trend box เป็นหน้า buy นะครับ Sto ตัดขึ้น volume พลิกอยู่ด้านบนอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามีการทำ step ลดลงมันแสดงถึงว่ามีโอกาสที่จะ sideway นะครับมาดู time frame H1 ครับที่เราใช้ในการวางแผนเข้าในวันนี้ช่วงบ่ายนะครับเนี่ยครับราคายืนอยู่ในกรอบกลางของตัว H1 ได้นะครับกำลัง พยายามขึ้นไปยืนอยู่ใน pivot แบบชัดเจนนะครับซึ่งถ้ายืนใน pivot ได้เป้าแรกนะครับก็คือ R1 2926 นะครับหรือว่าถ้ามีแรงขึ้นพอก็อาจจะไปเก็บตัวกรอบบนก็คือ 2933 ได้นะครับตอนนี้ในส่วนของ Sto และ Volume นะครับวิ่งออกด้านข้างเป็น sideway นะครับมีโอกาสที่จะ Volume พลิกขึ้นมาฝั่ง buy แล้วก็ Sto ตัดขึ้นนะครับเป็นเน้นสัญญาณตัวเทรนบอกว่าเป็นหน้า buy ชัดเจนเพราะฉะนั้นวันนี้สังเกตว่าถ้าราคายังไม่หลุดตัวกรอบกลางของตัว H1 นะครับเน้นย่อระบายย่อระบายดีกว่าเป้าเก็บก็คือ <coughs> R1 แล้วก็ R2 นะครับ <coughs> โทษครับ นะเป้าเก็บก็คือ R1 แล้วก็ R2 นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกันในเทรดสดชนข่าว ADP Non Farm วันนี้ตอนทุ่มตรงนะครับผมและใครที่สนใจตัว GL อยากทดลองใช้นะครับสนใจติดต่อทางแอดมินมาได้ @gn ครับเหมือน @ตัว G ตัว N CLUB ครับนะครับแล้วก็ใครที่สนใจตัว Copy Trade ก็เหมือนกันสามารถทักมาทดลองใช้ได้เลยนะครับผมโอเคสวัสดีครับ